เดชต่อย หนึ่งร้อยยี่สิบสาม Rakkiet ต่อย หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ต่อกันสองปอนด์
แล้วก็อายุนั้นห่างกันครับ Rittidetch ยี่สิบเอ็ด Rakkiet ยี่สิบหก แต่ว่าดีกรีครับ Rakkiet นั้นผ่านการเป็นแชมป์มาแล้วครับ ตั้งแต่ร้อยห้า ร้อยแปด ร้อยสิบห้า ร้อยสิบแปด ก็หลายเส้นครับแล้วก็หลายสถาบัน ตั้งแชมป์ลุมพินีแชมป์ประเทศไทย
ชื่อชั้นนั้นถือว่ามวยจาก สุรินทร์นะครับ บ้านเดียวกับสอนทองซึ่งจะชิงแชมป์มวยรอบใน วันอาทิตย์ที่สิบเดือนหน้านะครับบ้านเดียวกันเลยครับ Rakkiet Kietprapat อยู่อำเภอลำดวนครับ Rittidetch นั้นเกษตรสมบูรณ์ชัยภูมิว่ากันว่า จังหวัดชัยภูมินั้นเป็นอีกจังหวัดหนึ่งครับที่อากาศ ดีไม่แพ้วังน้ำเขียวโคราช
ครับโดยเฉพาะในช่วงที่ผ่านมาครับสดๆร้อนๆครับ ดอกกระเจียวก็บานสะพรั่งครับที่ชัยภูมิ
ยังมีอยู่นะครับยังมีอยู่สำหรับ ดอกกระเจียวบานสะพรั่ง
ก็ฟอร์มล่าสุดครับของ Rakkiet ชนะพยัคฆ์อีสานสิทธิ์อุบล ก่อนหน้านั้นก็ชนะก้าวแดงสุรพิษฟาร์ม ฟอร์มล่าสุดของ Rittidetch ครับ สะดุดสะดุดอยู่หลายไฟครับแต่ว่าล่าสุดก็ไปชนะปินสยามสออำนวยสิริโชคที่ลุมพินี
ได้ช่วงที่สูงยาวกว่าเล็กน้อยครับ
ก็เป็นน้ำหนักที่ปล่อยสบายขึ้นมาครับ Rakkiet
เรียนย้ำตรงนี้เลยนะครับ แฟนพันธุ์แท้ที่ ชมการถ่ายทอดสดอยู่ว่าวันอาทิตย์หน้านะครับ ไม่มีมวยนะครับเลื่อนมาต่อยวันเสาร์
ครับ
เริ่มบ่ายโมงตรงที่นี่ครับหลังจากจบเจ็ดสีคอนเสิร์ต
ก็กล่าวโดยสรุปก็คือมวยไทยเจ็ดสี ที่ทุกวันอาทิตย์ชกนั้นเปลี่ยนมาเป็นวันเสาร์สัปดาห์หน้าครับเพราะว่าวันอาทิตย์ก็ติดสถานการณ์เลือกตั้งกับเจ็ดสีตลอดทั้งวันนะครับ
จะรายงานทั่วประเทศนะครับ เปิดตั้งแต่เช้าเลยครับ ทีมข่าวนั้นเตรียม ทีมงานพร้อมแล้วครับที่จะรายงานผลการเลือกตั้ง ปีห้าสี่ให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบ จากสภาพ พื้นที่ที่เป็นจริงครับ
ครับ ก็เจาะลึกนะครับ แล้วก็วันที่สามกรกฎาคมครับเป็นหน้าที่ของพลเมืองของไทยนะครับ ใครที่เป็นประชาชนคนไทยพลเมืองที่ดีของไทยต้องไปเลือกตั้งกันครับ
ก็ออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันเยอะๆนะครับสร้างประวัติศาสตร์ให้สมกับเป็นวันของประชาชน
ครับยกแรกผ่านครับ
คู่เอกยกแรกผ่านไปแล้วนะครับ กล้องให้เห็นบรรยากาศอีกครั้งนะครับ นักท่องเที่ยว นักมวยแฟนกีฬาโดยแท้มากันเต็มนะครับวันนี้เออยี่สิบหกนะครับที่สนามมวยสีแยกควนคอหงเป็นศึกรวมพล คนควนหงครับ
กับนี่ยังคงเป็นซุปเปอร์สตาร์ฮอลลีวูดครับจองคลอดวันดัม
มี
ก็มี
ก็คู่มวยวันนี้ครับที่ สนามมวย ควนหนองหงครับชะอวดนครศรี สันติภาพสิทธิ์อุบลกับหยกเพชรเพชรเกษมครับร้อยยี่สิบเก้า ขุมทรัพย์สุวิทย์ยิมกับมาประลองตะวันแดงขอนแก่นครับต่อน้ำหนักกันขุมทรัพย์ต่อร้อยยี่สิบเจ็ด มาประลองต่อร้อยสามสิบลุงศิริวสุนทรนนท์กับฉมวกเพชรเพชรเกษมร้อยสามสิบมะเฟืองน้อยชอโรจนสุรางต่อยร้อยสิบเจ็ด Rittidetch กสกุลเชื้อร้อยสิบเจ็ดมวยดีที่ต้องดูครับ
เข้าสู่ยกที่สองครับ ยกแรกก็ดูทิศดูทางก่อนครับ มวยคนนี้ ก็เข้าเว้นแทนครับ Rakkiet Kietprapat ก็เลยปล่อยน้ำหนักสบายขึ้นมาหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ในขณะที่ Rittidetch ครับหนึ่งร้อยยี่สิบสาม
ชั่วโมงบินความเก๋านะก็อย่างที่ผมเรียนนะครับว่า Rakkiet นั้นดังมาก่อน แต่ช่วงหลังๆของ Rittidetch ก็ ความที่เป็นมวยกล้าได้กล้าเสียกล้าออกอาวุธไม่ค่อยกลัวเจ็บเนี่ยครับทำให้โดดเด่นขึ้นมา เจอกับของแข็งเยอะครับก็มีสะดุดบ้างเป็นเรื่องธรรมดาของกีฬา
ก็ในช่วงที่ระดับร้อยปอนด์ครับ Rittidetch นั้นถือว่าเป็นสุดยอดไอแอดของเมืองไทยเลยครับ ทำท่าจะก้าวทะลุโลกเลยครับแต่ว่าทำไปทำมาครับพอน้ำหนักขึ้นมา ก็ยังดูแกว่งแกว่งยังดูไม่มั่นคง ก็ลุบๆดอนๆครับ แต่ว่าฟอร์มล่าสุดนั้นเริ่มทำฟอร์มดีขึ้นมา
เก๋ามากครับ Rakkiet นี่ครับสารพัดพิษ
ก็ Rakkiet นั้นมาหลายภาคเหมือนกันครับ ถ้าประเภท ก็ประเภทเป็นแมวเก้าชีวิตครับ เคยโด่งดังสุดขีด ค่าตัวเหยียบแสนครับแล้วก็ลงมาครับเป็นบางช่วงแต่ว่าตอนนี้ขึ้นมาอีกแล้วครับ โอ้ลูกนี้ครับเจ็บครับ ต้นกระแทกพื้นปังเลยครับ
มวยจากสุรินทร์นะครับ อย่างที่ผมเรียนนะครับว่ามวยนัดชิงชนะเลิศก็เป็นการพบกันระหว่างมวยจากแม่แจ่ม มามืดจอมพลังจากแม่แจ่มเชียงใหม่ก้องเกียรติเจอกับขุนศอกเมืองช้างจากสุรินทร์ครับคือสอนทอง สองจังหวัดนี้เชื่อเหลือเกินว่าแฟนมวยนั้นมาเยอะแน่นอนครับ
ครับก็ก้องเกียรตินั้นจากตัวสำรองครับ แล้วก็ขึ้นมาชิง ในขณะที่สอนทองครับ ก็พัฒนาฝีมือขึ้นมาครับ ครับเสียบซ้ายอีกทีครับบนเวทีครับ ก็ตัวที่สิบครับ มวยจากรอบ ตัวจากตัวสำรองครับขวัญเมืองเพชรเมืองปราดเป็นแชมป์ครับ
ก็ขึ้นมาคว้า เข็มขัดได้ สองยกแล้วครับ ผลงานของ Rittidetch และ Rakkiet อาวุธยังดูไม่ออกเลยนะครับว่า ใครจะลึกล้ำกว่ากันนะครับ เป็นสองยกที่คุมคุมกำลังกันอยู่นะครับ เป็นสองยกที่อยู่ในใจเพื่อวางแผน
กับยี่สิบแปดมิถุนายนนี้ครับเกียรติเพชรที่ลุมพินี ยังไงก็ต้องไปดูครับมวยสดสดโชคปรีชากสกุลเชื้อกับวันฉลองศิษย์ซ้อนน้องครับหนึ่งเทพอีเมเนนแอร์กับรัฐเขตทีเด็ดเก้าสิบเก้าปินเงินปอชัยวัฒน์กับสอนนารายต่อชูชีพฉลามขาวเกียรติเฉลิมเฉลิมภพกับเพชรประการพอกันตสานี่ก็ครบทุกรถครับยี่สิบแปดที่ลุมพินี
ยกที่สามครับ จับตาดูยกนี้เลยนะครับเป็นพิเศษครับ Rittidetch กับ Rakkiet ต่อน้ำหนักกันสองปอนด์ครับ Rittidetch มวยรุ่นน้องกางเกงแดงต่อยหนึ่งร้อยยี่สิบสามให้รุ่นพี่ ต่อยหนึ่งร้อยยี่สิบห้า
ตอนนี้ยังประคองครับคุมเกมไว้ก่อนครับ Rakkiet Rakkiet นั้นเป็นมวยที่มีความหลากหลายครับ อาวุธเด็ดสมัยก่อนนั้นก็มีเข่าแหลมๆอย่างเดียวครับแต่ว่าตอนหลังมาพัฒนาฝีมือ
ยกนี้จับตาดูศอกนะครับ ดูว่าใครจะใช้ก่อนครับศอกของ Rittidetch หรือว่า Rakkiet จะชิงทำก่อน ระยะใกล้ๆนี้ก็อันตรายนะครับ สำหรับศอก โอ้โหโดนแทงลูกนี้เข้าลิ้นปี่เลยครับ เตะขวาจับได้เอาลง เข้มข้นแล้วนะครับ
ก็เป็นมวยทางเดียวกันครับมวยซ้ายด้วยกัน สับก่อนครับ Rittidetch แต่ว่ายังไม่เข้าเป้าครับยังไม่อันตรสิน
ไม่ถอยให้แล้วนะครับสังเกตดูมวยรุ่นพี่อย่าง Rittidetch เออล้นเอ่อ Rakkiet นะครับ ไม่ถอยให้ Rittidetch แล้วครับ ปักหลักจะสวนกลับแล้วครับ เอาครับขวามาแล้วครับ กระชากเลยครับ กระชากกลับบ้างครับ Rakkiet แทงลิ้นปีครับ Rittidetch โดนเต็มๆนั้นจุกนะครับ โอ้โหดึงดึงมาเสียบ
เหลี่ยมของ Rakkiet ครับ นี่ครับ
เสียบอย่างบรรจง
โอ้วันนี้ไม่ง่ายครับ Rittidetch ไปเจอมวยอย่าง Rakkiet แล้วตอนนี้ก็คุมเกมมาสองยกครับเข้าสู่ยกที่สามเริ่มออกอาวุธ มาครับคนละทีครับ หมุนเจออีกแล้วครับ โอ้
ครับการยืน เอาครับกำลังวัดกันอยู่ครับว่านายนั้น ใครเหนือกว่าครับ โดยวัยยี่สิบหกแล้วนะครับ Rakkiet
เอาละครับแยกก่อนแยกก่อน
ก็ยังตีได้ไม่ไม่จะนะครับ Rittidetch
เข้าในก็อยู่ที่จังหวะเหลี่ยมครับ Rakkiet นั้นหายห่วงอยู่แล้วครับมานี่ครับแม่โงะง้างครับจะขอคืนบ้างเอาแยกก่อนแยกก่อนใช้เชือกครับ หมดยกที่สาม
พักให้น้ำ